ใครกำลังสงสัยว่า Pre Pro Postbiotic คืออะไร มันแตกต่างกันยังไง เอ๊ะแล้วในอาหารมันมีไหม หรือว่าเราจำเป็นต้องไปซื้อ Pre Pro Postbiotic ในรูปแบบของอาหารเสริมมากินเท่านั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด subscribe ให้ออสการ์ในช่อง LifeGolean ด้วย โปรไบโอติกคือกลุ่มจุลินทรีย์ที่ดีที่มีชีวิต ส่วนพรีไบโอติก คืออาหารของจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งพรีไบโอติกไม่มีชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามที่โปรไบโอติกเขากินพรีไบโอติกเข้าไป เขาจะคายสารชีวภาพตัวหนึ่งออกมาเรียกว่าโพสไบโอติกคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยก็จะมีเจ้าโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ดีที่มีชีวิตเนี่ยอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อเวลาล่วงเลยนะคะไลฟ์สไตล์ที่วุ่นวายเร่งรีบหรือว่าการทานอาหารที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีประโยชน์ทานขนมเยอะไปสักนิดนึงทานชานมไข่มุกบ่อยไปสักหน่อยรวมถึงบางคนอาจจะพักผ่อนน้อยล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ปริมาณโปรไบโอติกเนี่ยค่อยๆลดลงทีละนิดทีละข่าวดีก็คือเราสามารถเพิ่มปริมาณ Pre Pro Post Biotic ได้จากการกินอาหารนี่แหละค่ะจากงานศึกษาวิจัยที่ต่างประเทศพบว่าถ้าเรากินอาหารที่มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกเป็นประจำจะดีต่อระบบย่อยระบบลำไส้ระบบขับถ่ายช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันแล้วยังดีต่อหัวใจอีกด้วยนะคะ จุลินทรีย์ที่ดีที่มีชีวิตหรือเจ้าโปรไบโอติกเนี่ยนะคะเขามีความสามารถในการที่จะกำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียไม่ดีบางชนิดออกจากร่างกายได้ด้วยผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วนะคะว่าเอ๊ะแล้วฉันต้องไปกินอะไรเพื่อให้ได้โปรไบโอติกโปรไบโอติกนะคะพบมากในโยเกิร์ตออสการ์แนะนำให้กินโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะไม่เอารส original ไม่เอารสผลไม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะกรีกโยเกิร์ตทานได้ค่ะ กิมจิ เทมเป้ผักดอง ซาวเครามิโซะ นัตโตะนัตโตะคือถั่วเน่านะคะชีสบางชนิด คีเฟอร์เป็นต้น เมื่อคุณผู้ชมกินอาหารที่มีโปรไบโอติกเข้าไปละเติมจุลินทรีย์ที่ดีที่มีชีวิตเข้าไปในร่างกายแล้วเราก็ต้องให้อาหารเขาด้วยการกินอาหารที่มีพรีไบโอติกเข้าไปด้วยค่ะกลุ่มอาหารที่มีพรีไบโอติกมักจะเป็นกลุ่มอาหารที่มีไฟเบอร์ค่อนข้างสูงเช่น ถั่วเปลือกนิ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นถั่วดำถั่วแดงถั่วขาวถั่วเขียว ถั่วลูกไก่ถั่วเลนทิลส์เป็นต้นถั่วลันเตา ข้าวโอ๊ตกล้วยหอมหน่อไม้ฝรั่งบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่และผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่ทุกชนิดกระเทียม หัวหอมต้นหอมญี่ปุ่น เป็นต้นนอกจากนี้แล้วนะคะโปรไบโอติกสามารถที่จะเปลี่ยนพรีไบโอติกให้อยู่ในรูปแบบของ Short Chain Fatty Acid ที่มีชื่อว่าบูทิเรตซึ่งปกติแล้วในระบบทางเดินอาหารของเรานะคะจะมี Short Chain Fatty Acid อยู่เช่น Acetic Acid Propionic acid และ butyric acid ซึ่งจากงานศึกษาวิจัยพบว่าถ้าเรามีปริมาณ butyric acid มากพอเนี่ยจะช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ อาหารที่มี butyric acid เช่น เนย นมวัว นมแพะ กี กีคือเนยอินเดียนะคะ Parmesan cheese เนื้อแดง เป็นต้น เมื่อสักครู่ดิฉันพูดคำว่า acetic acid คุ้นๆกันบ้างไหมคะ สายทำ ไอ เอฟ เนี่ยนะ ถ้าอยากเพิ่ม acetic acid ง่ายๆเลยค่ะ ดื่ม Apple Cider Vinegar หรือ เอ ซี วี นะคะ ออสการ์มีทำคลิปเกี่ยวกับ เอ ซี วี เอาไว้ในช่อง Life Golean เลื่อนดูได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมมาทำ ไอ เอฟ ก็บอกเลยค่ะว่าคุณผู้ชมต้องปรับเปลี่ยนการกินค่ะ มันจำเป็นมากๆนะคะ ที่เราจะต้องสร้างวินัยในการกินจำเป็นมากๆที่เราจะต้องควบคุมอาหารการกินคำว่าควบคุมอาหารไม่ได้หมายความว่ากินน้อยๆนะคะ แต่หมายความว่าเราต้องควบคุมสิ่งที่เรากินในปริมาณที่เหมาะสม คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ต่อให้คุณผู้ชมจะกินโปรไบโอติกพรีไบโอติกเยอะมากแค่ไหน ถ้าคุณผู้ชมกินน้ำตาล กินขนม กินผลิตภัณฑ์จากแป้งขัดสีเนื้อละเอียดบ่อยๆ ทุกวี่ทุกวัน เช่น กินขนมปังขาว ครัวซองคุกกี้เค้ก รวมถึงกินอาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการผลิตสูง ไม่ว่าจะเป็นคอร์นเฟลกซ์ ซีเรียล หรือกินอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของน้ำตาลน้ำผึ้งทุกวี่ทุกวันนะคะ ของเหล่านี้นะคะ จะเป็นตัวไปลดปริมาณโปรไบโอติกในร่างกายของคุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปเสียเงินแพงๆนะคะ ซื้อ Pre Pro Post Biotic มากิน ออสการ์แนะนำว่าให้คุณผู้ชมลองจัดสรรอาหารเลือกเอานะคะเช่นกินโยเกิร์ตวันละนิดหรือกินกิมจิวันละนิดนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีพรีไบโอติกเข้าไปทุกวี่ทุกวันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห่างพวกขนมของมันของทอดของหวานให้ได้นะคะนี่น่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าที่จะไปเสียเงินแพงๆซื้อ Pre Pro Post Biotic มากิน แล้วก็ยังคงกินขนมน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุกอะไรพวกนี้อยู่นะคะ เพราะอย่างที่บอกไปนะ เพราะของพวกนี้นะมันจะไปลดปริมาณโปรไบโอติกที่เรากินเข้าไป อยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ และ Low Carb กดติดตามออสการ์ในช่อง Life Golean ทันทีค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ หัวใจคนละหนึ่งดวงได้ไหมคะ ตั้งใจทำคลิปนี้มากๆเลยค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งแดงใจในเรื่องของ Pre Pro Post Biotic รบกวนช่วยพิมพ์คำว่าสุดจัดให้ออสการ์หน่อยค่ะ